ถามว่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่านะคะ คือเขาเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรอะมี ความรักซ้อนซ่อนเงื่อน เพราะว่าเขาเองเนี่ย ก็มีเป็นคนที่บุคลิกซับซ้อนนะคะในความสัมพันธ์ อดีตเนี่ยก็เลิกรากับคนมาเยอะนะ และปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีความสับสนในเรื่องของจิตใจ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอย่างที่พี่บอกไป เดี๋ยวมีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือมีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นความลับไม่อยากบอกเรา นะคะ บางทีเหมือนกับว่าถ้าเขาหายดีแล้วเขาก็เหมือนจะตั้งสติได้ก็จะแบบมีเหตุผล เป็นคนดี แต่พอบางทีอาการมันกำเริบ เราอาจจะต้องเหนื่อยและหนักและผิดหวังเนี่ยไปกับเขาต้องต่อสู้ต้องแย่งชิงนะ จริงๆในไพ่เนี่ยบอกมาตลอดเลยนะเหมือนกับเขาเองก็ไม่ได้มีเราแค่คนเดียวนะคะเนี่ยแล้วพอเขาจะดีๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาก็จะกลับมาเริ่มต้นกับเราอีกแล้ว ก็เลยเป็นคนที่มี มากกว่า2บุคลิกเนี่ยจนไม่สามารถที่จะให้คำนิยามได้ว่าเขาว่าจริงจังจริงใจกับเราหรือเปล่า เหมือนแบบพอผีออกไปเขาก็ดีกับเรา อยากจะเริ่มต้นอะไรชีวิตใหม่ๆกับเรานะคะ อยากจะอยู่กับเราแต่พอผีเข้าเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์และเหน็ดเหนื่อยไปกับเขากับความสับสน ของตัวเขาที่ส่งผล กับชีวิตเราเหมือนกัน